อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า CBR หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ คันนี้ปีคศสองพันสิบสามคันนี้จดเป็นสองพันสิบหกเลยนะครับผม รถรวมๆสวยนะครับคันนี้ล้อแดงนะครับท่อแต่งนะครับท้ายสั้น ครอบถังทรงโหนกนะครับผม ปั้มบนแต่งนะครับผมซ้ายขวานะครับ เลขไมล์สามหมื่นแปดพันนะครับชิวหน้าแต่ง คันนี้ทำหน้าไฟเป็น แอล อี ดี ตัวปีสิบเจ็ดนะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ
เครื่องแน่นๆนะครับ ไฟท้ายแต่งนะครับ บิดง่ายนะครับ
ประมาณนี้ครับ คันนี้ราคาที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับเอกสารครบเล่มโอนนะครับ บริการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีนะครับผมพร้อมจัดส่งทุกจังหวัดนะครับผมรถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับที่เพจออมบิ๊กไบค์นะครับ รูปเพิ่มเติมผมจะลงไว้ที่เพจเลยนะครับผมรถเรามีสาขาเดียวนะครับอยู่ที่อีสานนะครับผม ภาคใต้อะไรไม่มีนะครับพวกนั้นโกงหมดนะครับระวังด้วยครับก่อนจะซื้อขายต้อง ขอดูรถให้สบายใจก่อนนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ